ราศี ต่อไปนะครับ เป็นราศีกรกฎครับ ราศีกรกฎเขาบอกว่าสำหรับคนโสดนะครับ ดวงของคนที่โสดเด้อดวงของคนโสดกรกฎรอนะครับ รอเพื่อนอะไรเพื่อนแอบชอบ เพื่อนแอบชอบ เพื่อนแอบรัก หรือคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานนะครับ แอบชอบแอบรักคุณอยู่ เขายังไม่บอกคุณเฉยๆครับสำหรับคนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตครับ ลักษณะจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันหรือประมาณว่าเป็นเพื่อนประมาณนี้ละ ในช่วงต้นเดือนตุลานี้รอรับนะครับ ส่วนคนที่มีคู่เดกรกฎที่มีคู่ทำใจสักหน่อยนะครับทำใจสักหน่อย คนกรกฎที่มีคู่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ครับ ในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีความสุขเพราะหยัง เพราะว่าคู่แฟนของเราไม่ค่อยเอาใจใส่เราครับบ่ค่อยเอาใจใส่บ่ค่อยแบบมีเวลาให้เฮาเพราะมันมีปัญหาในเรื่องของเงินของงานมาพ่วง ฉะนั้นสำหรับคนมีคู่ทำใจสักหน่อยหนึ่งนะครับผมตามนี้ ต่อไปครับ ดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์ครับ คนโสด คนโสดเหมือนกับนางฟ้าครับ หัวบันไดบ้านคุณไม่แห้งแน่นอนเด้อราศีสิงห์เตรียมตัวต้อนรับได้เลยครับบ่ว่าจะเป็นบ่าวซ้ำหน่อยบ่ว่าจะเป็นบ่าวซ้ำใหญ่ลูกเขาพวกเขาก็สิมักคุณนะครับ ในรอบของต้นเดือนนี้คุณรอรับเลยครับ เนื้อหอมเนื้อหอม จับจ้องมองใครได้หมดครับ หรือว่าคุณกำลังแอบชอบใครอยู่ย่างไปบอกเขาเลย ฉันชอบเธอเด้อเขาตอบรับคุณแน่นอนครับ ราศีสิงห์ครับ ดวงของคุณขึ้นในเรื่องของความรักของคนโสด ต่อไปคนมีคู่เดราศีสิงห์ที่มีคู่ทำใจสักหน่อยนึงครับ เหมือนกับจะได้รักแต่มันไม่รักจริง เหมือนกับจะได้รักจริงจากเขา มันบ่แม่นรักจริงครับ มันเป็นกรรมเป็นเวรมันเป็นรักที่หลอกลวงสำหรับคนราศีสิงห์ที่มีคู่ทำใจครับ คนที่มีคู่ไม่ปัง แต่คนที่โสดปังปังปังครับผม โอเคครับ